รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไปสามารถรับชมได้ทุกวัย
ความรักคือความลับที่พระพรหมจับใส่ไว้ในตัวมนุษย์ จิตกำกับวิญญาณกำหนด จิตวิญญาณเกินกำกับเกินกำหนด พระยมเก็บหมด
สวัสดีครับคุณผู้ชมครับขอต้อนรับคุณผู้ชมทุกท่านเข้าสู่รายการทำไปธรรมมา รายการที่สนับสนุนให้ทุกท่านนำธรรมะมาไว้ในใจแล้วก็สวัสดีกับคุณผู้ชมที่ชมผ่านไทยทีวี Global Network 177 ประเทศทั่วโลกด้วยนะครับวันนี้ได้รับเกียรติจากอาจารย์วาสนาศรีโสภาครับสวัสดีครับอาจารย์ครับ
สวัสดีค่ะ
อาจารย์ครับแหมเมื่อตอนที่แล้วได้คุยกับอาจารย์ธวัฒน์ไว้ครับ
ค่ะ
เกี่ยวกับเรื่องโดนใจกับโดนใจ ผมก็เลยขออนุญาตเอาคำถามเนี้ย มาถามอาจารย์คือโดนเนี่ยผมเข้าใจได้นะครับโอ้โหดอกไม้สวยโดนใจผมมากเลยแต่คำว่าโดนใจดอกไม้สวยโดนใจผมมากเลยมันไม่ใช่นะอาจารย์
ค่ะ ค่ะ มันเป็นคำของคนสองยุคนะคะ
อุ้ย
เพราะว่าคำว่าโดนเนี่ย
โอ้
ค่ะ เด็กวัยรุ่นรุ่นใหม่เขาใช้กันว่าอะไรที่มันใช่เลย นะคะคือของนั้นมันโดน
ครับ
คือมันเข้าไปกระแทกใจเลยคือมันถูกใจ
โอ้โหโดนจริงๆโอ้โห
มาก มันใช่
ครับครับ
นะคะ ในขณะที่คำโดนใจเนี่ยส่วนมากแล้วเป็นคำของคนรุ่นเก่าหรือคนโบราณ
อุ้ย
ที่เขามีเรื่องจิตเรื่องใจเนี่ยเข้ามาเกี่ยวข้องมากนะคะ เขาจึงบอกว่า อะไรที่มัน เข้ามาในส่วนลึกของจิตใจแล้วขับเคลื่อนอะไรออกไปเนี่ย
ครับ
มันเป็นเรื่องของแรงดลใจ นะคะ มันไม่ใช่แค่โดน แต่คราวนี้เนี่ยการที่เรานำคำสองคำนี้เนี่ย มาเพื่อเชื่อมโยงกับศาสตร์ของการปฏิบัติธรรม
ครับ
นะคะ เพื่อเชื่อมโยงกับศาสตร์ของการเข้าถึงชีวิตจริงเนี่ย มันก็โดนทีเดียวแหละ
โดนทีเดียวแหละ
นะคะมันโดนทีเดียวแหละ
<chuckles>
นะคะ เพราะว่าถ้าเราจะพูดคุยในเรื่องอะไรแล้วเนี่ย มันไม่โดน
ครับ
เขาก็คงเปลี่ยนช่องไป
ใช่ครับใช่ใช่
นะคะเขาคงเปลี่ยนช่องไป ฉะนั้นอย่างที่เราพูดคุยกันนะคะว่าชีวิตของเราเนี่ย ขึ้นอยู่กับปัจจุบันกรรมก็จริง
ครับ
แต่เรามีสิ่งที่มันเป็นแรงส่งมาจากอดีตกรรม คือมาจากวิบาก คือเรามีเรื่องของอดีตภพอดีตชาติเรามีวิบากกรรม
อืม ครับ
เป็นแรงส่งเราจึงได้มาเกิดณปัจจุบันชาตินะคะ
ครับ อืม
นั้นสิ่งที่เป็นปัจจุบันเนี่ย มันก็เชื่อมโยงกับสิ่งที่เป็นอดีต และสิ่งที่เป็นปัจจุบันเองก็เป็นแรงส่งของอนาคต
อ๋ออดีตปัจจุบันและส่งไปถึงนู่นเลย
ค่ะ ใช่ใช่ ทีนี้คนเรามักเถียงกันอดีตสำคัญปัจจุบันสำคัญหรืออนาคตสำคัญ ความจริงแล้วเนี่ย เราให้ความสำคัญกับปัจจุบันกรรมนะคะแต่เราต้องให้ความสำคัญกับปัจจุบันกรรมแบบโดนจริงๆต้องโดนนะคะคือต้องใช่ในสิ่งที่ใช่
เออๆยังไงครับอาจารย์ครับ <chuckles> ครับ
ไม่ใช่บอกฉันให้ความสำคัญ กับเรื่องปัจจุบันกรรมแต่ทุกวันนี้ฉันขาดสติขาดสัมปชัญญะ
อ๋อ
ฉันไม่รู้อะไรทั้งนั้นเนี่ยแต่ฉันบอกปัจจุบันกรรมสำคัญอย่าพูดอดีตอย่าพูดอนาคตไร้สาระอะไรแบบนั้น
ครับ ครับ อา <chuckles> ไร้สาระเออ
นะคะงั้นถ้าเราให้ความสำคัญกับปัจจุบันกรรมจริงๆนะคะเราต้องรักษามันให้ดี เราต้องรู้จักมันให้ดีแล้วก็ถ้าศาสตร์ของปัจจุบัน เป็นศาสตร์ที่จริงนะคะเราเข้าถึงศาสตร์ที่แท้จริงแล้วเนี่ย
อืม
ย่อมเชื่อมโยงในสิ่งที่เป็นอดีตได้
ครับ
นะคะและ ปัจจุบันกรรมที่ถ่องแท้จริงๆย่อมส่งผลถึงอนาคตได้อย่างชัดเจน
ครับ
งั้นก็ณวันนี้เนี่ยถ้าเราใช้คำเลียนแบบท่านอาจารย์ธวัฒน์นะคะว่าปัจจุบันกรรมเนี่ยเราต้องเพ่งพินิจ
อืม
นะคะเพ่งพินิจให้โดนเลย
อืม
องค์ประกอบอะไรที่เป็น สิ่งที่เป็นองค์ความรู้ทั้งหลายที่จะทำให้เราเข้าถึงปัจจุบันกรรมแบบโดนเนี่ย
ครับ
เราก็ต้องทำเพราะว่ามันจะเกิดแรงดล
อืม
นะคะ
อืม
ถ้าเราทำปัจจุบันเนี่ยให้ถึง นะคะมันจะเกิดแรงดลเพราะว่าที่ใช้คำว่าแรงดลเพราะอดีตเป็นเรื่องที่ต้องใช้แรงดล
ครับอืม
อนาคต เป็นสิ่งที่ยังมาไม่ถึงก็ต้องใช้แรงดลไปพอเราเพ่งพินิจปัจจุบันกรรมได้ถูกต้องนะคะสิ่งที่เราจะต้องย้อนพินิจเราจะย้อนถึง และสิ่งที่เราจะต้องมุ่งพินิจคืออนาคตเนี่ย เราจะมุ่งถึงมุ่งแบบถูกือะ
อ ม
มุ่งถูก
ครับผมครับ
งั้นอะไรเนี่ยทุกสิ่งทุกอย่างเนี่ยถ้ามันเป็นเรื่องของสามัญเนี่ยเราบอกโดน แต่พอเรื่องอะไรที่มันเป็นเรื่องเหนือสามัญเนี่ยต้องอาศัยแรงดลใจ
อื
แต่เราก็ต้องปูพื้นฐานจากสิ่งที่เราต้องโดนต้องใช่
ม ครับ ครับ
อะไรก่อน
ครับ
นะคะงั้นก็ทุกอย่างมันมีลำดับมีขั้น แล้วก็เราไม่รังเกียจคำของคนในแต่ละยุคแต่ละคำย่อมมีความหมายสื่อความหมายสัมพันธ์กันได้ค่ะ
อะฮะๆ ครับผมอย่างที่อาจารย์วาสนาว่าไว้นะครับคุณผู้ชมครับว่าไม่มีคำไหน ดีกว่าคำไหนมีขึ้นอยู่กับว่าคำไหนมาในยุคไหนคำไหนมาในยุคไหนแต่ที่สำคัญที่สุดคือพฤติกรรมเราต้องดีทุกยุค ทุกสมัย
ค่ะ พฤติกรรมของเราต้องสามารถเชื่อมโยง
ครับ
สิ่งที่เป็นอำนาจส่งเรามาแล้วเราถึงจะสามารถส่งตัวเองในอนาคตได้อย่าง
ครับ เออ
สมคุณค่าค่ะ
ชัดเจนครับคุณผู้ชมครับ <chuckles> วันนี้นะครับต้องขอกราบขอบพระคุณอาจารย์วาสนาศรีโสภาครับขอบพระคุณครับอาจารย์ครับ
สวัสดีค่ะ
ครับผมคุณผู้ชมครับพบกับสิ่งที่น่าสนใจครับสักครู่เดียวกลับมาพบกันช่วงต่อไปครับ